สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับ เจอกันกับผมในช่วงบ่ายวันนี้นะฮะ เมื่อวานนี้ขออภัยนะครับ งานเปิดตัว Yamaha เสร็จสิ้นกันไปก็ในช่วงประมาณสักทุ่มกว่าๆสองทุ่มนะครับ แต่ผมก็เรียกว่าช่วงนั้นร่างกายไม่ค่อยฟิตนะฮะ รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวสักเท่าไหร่ รีบพักผ่อนกันไปนะครับกล่าวว่าเดี๋ยวตื่นเช้ามาจะมาคุยกับเพื่อนๆวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับ Yamaha เมื่อวานนี้เนี่ย แต่จนแล้วจนรอดนะครับ ภารกิจหลายอย่างกันเหลือเกินนะฮะ ก็เลยล่าช้ามาจนถึงตอนนี้ เอานะครับ ก็มาช้าก็ดีกว่าไม่มาเนาะ ทุกคนครับในวันนี้เวลา สิบห้า สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับบ่ายสามสี่สิบห้าจะเป็นการเปิดตัวทีมโรงงาน Honda ครับ รับชมได้ช่องทางเดิมนะ เข้าไปในใน YouTube ของทาง MotoGP ช่องหลักครับ Official หลักที่มีคนติดตามเยอะๆ ประมาณ หกเจ็ด ล้านคนนั่นแหละนะครับ ไลฟ์สดเขาจะเข้ามา หรือถ้าใครไม่สะดวกเวลานั้นนะครับ ก็รออีกสักนิดนึงนะครับ ไว้ฟังผมมาวิเคราะห์มาพูดคุยให้ฟังนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง แต่คลิปนี้เดี๋ยวเรามาว่ากันที่ในส่วนของ Yamaha กันก่อนดีกว่า โดยไปจัดงานกันที่กัวลาลัมเปอร์มาเลเซียนะครับ บรรยากาศก็ดีมาก background นั้นไปจัดอยู่ข้างๆโรงแรม W นะครับ ซึ่งเป็นตึกแฝดของเปโตรนัส ตึกแฝดตัวนี้หลายท่านคงอาจจะพอรู้จักนะฮะว่าโดดเด่นด้วยการออกแบบนะฮะมีความสวยงามมีความทันสมัย มีชื่อเสียงระดับโลกกันเลยทีเดียว background ก็จะเป็นตรงนั้นกันไปแล้วก็มาพร้อมกับธีมสีน้ำเงินนะครับ blue เพราะว่าสีประจำของ Yamaha เขานะฮะใช้พิธีกรถึงสองคนเลยนะ ผมสังเกตดูว่าเอ๊ะนะครับทำไมที่ผ่านมาบางค่ายบางทีมเนี่ยถึงใช้บางทีก็เป็นพิธีกรชายท่านเดียวนะครับ เป็นพิธีกรหญิงท่านเดียวอย่างเงี้ยเออเอาอยู่รับได้นะครับ แต่นี่สงสัยจะเป็นงานใหญ่คือให้สมศักดิ์ศรีนะครับทีมโรงงานของ Yamaha แล้วก็เปิดตัวพร้อมกันสามทีมด้วยนะฮะก็คือทั้งรุ่น โมโต ทู Moto Moto ทู แล้วก็ MotoGP MotoGP ก็จะเป็นสองทีมใช่ไหมครับ โดย โมโต ทู นั้นก็เป็นการเปิดตัวทีมอ่า Blue Crew นะฮะชื่อทีม สองนักแข่งหน้าใหม่ จริงๆก็เป็นนักแข่งจอมเก๋าคนหนึ่งเลยนะครับในรุ่นกลางเนี่ยโทนี่อาโบลิโนมาพร้อมกับอิซานเกวาร่านะครับ ก็คือใช้เฟรมของบอสคอสกูโรนะครับในปีนี้ในรุ่นรุ่นกลางปกตินั้นใช้คันเหล็ก แล้วก็เป็นการร่วมงานกันกับทาง Pramac ฮะไม่ใช่ วี อาร์ สี่สิบหก เหมือนเดิมครับ ปกติ Yamaha นั้นก็ทำโปรเจกต์ โมโต ทู มาตลอดอยู่แล้วแต่จะทำกับ วี อาร์ สี่สิบหก แต่แยกทางกันไปในปีที่แล้วครับก็เลย มาได้ Pramac นะฮะมาร่วมทีมใน MotoGP แล้วก็ Pramac ก็มาทำทีมในรุ่นกลางกันด้วยนะฮะสองนักแข่งก็ลวดลายสีสันรถทุกคนก็ได้เห็นใช่ไหมครับว่าก็จะยืนพื้นด้วยสีน้ำเงินเป็นหลักกันนะฮะทุกคน ก็งานธีมก็ถูกเซตไว้เลยนะครับว่าเปิดตัวนะครับใน รุ่นกลางนะฮะแล้วก็มาในทีมรองก็คือทีมทีม Pramac Racing นะครับพอเสร็จสิ้นจาก โมโต ทู มาปุ๊บก็จะเป็น Pramac กันต่อเลย อันนี้ก็จะเป็นสองนักแข่งมิเกลโอลิเวล่าแล้วก็แจ็คมิลเลอร์นะฮะ สองงานนี้นะครับสองงานแรกนี้ก็จะเจ้าภาพโดยตรงเลยในบนเวทีก็คือคุณเปาโลคาเมโนติ นายใหญ่ของทีม Pramac ครับก็เรียกว่าขึ้นลงเวทีนะเอาซะจนแบบว่า <laughs> หลายคนคงจะแซวมานะครับว่าเอ๊ะทำไมไม่ไม่ให้แกอยู่บนเวทีครั้งเดียวไปเลยนะครับก็เดี๋ยวขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงกันอยู่รวมทั้ง จิโนบอซอยนะครับก็เข้ามานะฮะลวดลายสีสันของ Pramac นะครับปีนี้ Pramac นั้นได้สปอนเซอร์ เจ้าใหม่ที่เข้ามาตามจริงเจ้าเก่ายังอยู่นะครับพรีมายังคงอยู่ แล้วก็ได้ Alpine Alpine ก็เป็นแบรนด์รถยนต์นะครับแบรนด์รถรถหรูนะฮะรถซูเปอร์คาร์หลายคนคงจะพอทราบใช่ไหมว่าเขามาจากทีมฟอร์มูล่าวันด้วยนะฮะอันนี้มาสนับสนุน Pramac นะครับไม่ได้มาสนับสนุน Yamaha นะหลายๆคนอาจจะหลงเข้าใจผิดอยู่นะครับก็คือ สติกเกอร์ของ Alpine เนี่ยก็จะโผล่มาแค่ในทีม Pramac เท่านั้นเองนะฮะลวดลายสีสันก็ยังคงได้รับอิทธิพลมาจากพรีมาก็คือสีม่วงครับ สีม่วง อ่าม่วงดำแล้วก็มาเจอกับบวกของน้ำเงินของ Yamaha เข้าไปเลยกลายเป็นว่าสีค่อนข้างจะผมมองดูเหมือนเหมือนอึมครึมนะนะฮะเพราะว่าสีมันเป็นสีเข้มทั้งหมดเลยไงไม่มีสีอ่อนให้ตัดนะฮะไม่มีขาวไม่มีอะไรให้ตัดเท่าไหร่เนี่ยมันก็เลยเลยทำให้ดูแบบว่าเออบางคนอาจจะบอกว่าลึกลับน่าค้นหาดีอ้าวก็แล้วแต่จะมองกันไปนะครับ <coughs> เพราะว่า Alpine มาปีแรกเนี่ยก็จะมีโลโก้ที่ที่อยู่ด้านด้านด้านหน้ารถทุกคนได้เห็นใช่ไหมฮะแต่ลวดลายสีสัน เรียกว่าอิทธิพลหลักเนี่ยก็ยังคงเป็นสีม่วงอยู่ดังนั้นผมคงจะเรียกเหมือนเดิมนะมั้งทีมนี้ใช่ไหมครับเหมือนกับปีแล้วว่าเป็นทีมม่วงมหากาฬ นะครับก็จะมีมีน้ำเงินเนี่ยโผล่เข้ามาแจมเยอะอยู่แต่จะม่วงเนี่ยจะเยอะสุดนะครับลวดลายสีสันของกันในตรงนั้นนะฮะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปวิเคราะห์นะครับนักแข่งเนี่ยเดี๋ยวเราว่ากันเอาให้มันจบเรื่องของรถก่อนดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงมาที่ทีม Factory ต่อมานะครับอ่าก็ใช้เวลา ตั้งแต่รุ่น โมโต ทู นะครับทีมรองแล้วก็มาทีม Factory ของ Fabio Quartararo แล้วก็อาเล็กรินส์นะครับลวดลายสีสันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับ เอ็ม วัน ของเสี่ยแฟตและของรินส์ก็ไม่ต้องสืบฮะ คือยังคงเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับถ้าถ้ามองเรื่องของสีสันมองเรื่องของโลโก้สปอนเซอร์อะไรต่างๆอาจจะมีการขยับอยู่บ้างหน่อยนึงก็คืออาจจะมีการเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนตรงนั้นตรงนี้เปลี่ยนตรงนี้ไปติดอีกฝั่งนึงอะไรประมาณนี้นะครับอีกอีกไม่ได้จุดเดิม นะแต่โดยรวมแล้วคือสปอนเซอร์ก็เรียกว่ายังคงใกล้เคียงของเดิมนะครับเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะฮะสีรถก็เหมือนกันเพราะว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง เอ่อเรื่องของสปอนเซอร์อันนี้ทุกคนทราบดีใช่ไหมครับว่าแต่ละทีมเนี่ยคืออย่าไปหวังว่าสีมันจะ ว้าวมันจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมตราบใดที่สปอนเซอร์เจ้าหลักนะครับยังคงอยู่อ่านะครับ Monster Energy นี่ยังคงอยู่ดังนั้นก็คือก็จะมาพร้อมกับน้ำเงินนะครับคาดมาที่ดำเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เป็นสปอนเซอร์ตามที่ผมบอกไปนะครับ ที่แบบว่าอาจจะมีแอบเปลี่ยนจุดเปลี่ยนที่บ้างนะครับอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องของรถนะครับเอฟ เรื่องของ fairing นะครับเรื่องของ aerodynamic เรื่องต่างมันมันเปลี่ยนแปลงไหมก็ต้องบอกว่ามันเปลี่ยนอยู่นะฮะแต่ต้องสังเกตดีๆครับสังเกตดีๆมันก็จะมีความเปลี่ยนอยู่ เรื่องของความเปลือยเครื่องยนต์นะครับปีที่แล้วกับปีนี้ปีนี้อาจจะปกปิดเครื่องยนต์มากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าดูฟังผมบรรยายไปแล้วก็ดูตามภาพประกอบไปทุกคนจะได้เห็นใช่ไหมครับ ในส่วนของแฟริงด้านข้างนะครับเราจะเผยให้เห็นเครื่องนะฮะปีนี้ก็อาจจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเต็มขึ้นหนาขึ้น แล้วก็ในส่วนของท้ายของอะไรต่างๆด้วยนะทุกคนแต่ย้ำนะครับว่าเราจะมายึดติดแค่ตรงนี้ไม่ได้ฮะ ก็คือในทั้งฤดูกาลเนี่ยมันสามารถที่จะทำ ได้หลายสิ่งหลายอย่างในการอัปเกรดเรื่องของ Aero ซึ่ง Yamaha เองก็จะได้สิทธิ์ในการในการอัปเกรดเนี่ยมากขึ้นกว่าทีมอื่นเขา Yamaha กับกับ Honda ใช่ไหมครับ เราอาจจะเห็น Aero ตรงนี้เป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ พอผ่านไป สองสาม เดือนข้างหน้าอาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้ ดังนั้นก็คืออย่าไปซีเรียสว่าเอ้ยนะครับทำไมไม่เหมือนตอนเปิดตัวเลยนะอะไรอย่างนี้ไงตอนเปิดตัวทำไมไม่มีปีกโผล่มาตรงนี้ตอนเปิดตัวทำไมแชสซีเป็นสีนี้ทำไมสวิงอาร์มมาแบบนี้ทำไมท่อแบบนี้ผ่านไปทำไม ถึงเป็นอีกอย่างหนึ่งนะฮะทุกคน ก็นะครับเราได้เห็นว่าท่อเนี่ยรู้สึกว่าท่อยาวหายไปนะ ท่อยาวหายไปครับแล้วก็เปลี่ยนมาใช้ท่อสั้นในแบบนี้ซึ่งอาจจะมองว่านะครับ มันจะอยู่นานหรือเปล่าเพราะว่าเราเคยเห็นว่าไอ้ท่อยาวเนี่ยบางทีก็หายไปแล้วก็โผล่มาอีกครั้งนะครับ หลังจากนั้นก็หายไปอีกแล้วก็โผล่มาอีกเนี่ยตกลงว่า จะเอาหรือไม่เอายังไงกันกันบ้างอย่างที่ผมบอกไปนะว่า Yamaha กับ Honda ได้ได้สิทธิพิเศษในการพัฒนา นะครับเรื่องของกฎสัมปทานใช่ไหมฮะเขาอาจจะเปลี่ยนถอดเข้าถอดออกอยู่อย่างนั้นแหละถ้ามันได้ไม่ได้ยังไงก็ค่อยว่ากันนะทุกคน อ่านะครับทีนี้มาดูนะฮะในส่วนของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องว่ายังไงกันบ้างนะครับสำหรับคุณเปาโลปาเวซิโอนะฮะก็คือนี่เป็นงานใหญ่ครั้งแรกของเขานะคนนี้มารับหน้าที่แทนวินจาวิสครับในตำแหน่งของ <coughs> กรรมการผู้จัดการใหญ่ของทาง Yamaha Racing นะฮะวินจาวิสก็วางมือไปเมื่อปีที่แล้วแต่จาวิสนั้นวางมือก็จริงแต่ไม่ได้ว่าเด็ดขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะยังคงอยู่ใน Yamaha แต่ บทบาทของเขาคือเป็นที่ปรึกษาอาวุโสที่ปรึกษาพิเศษประมาณนั้นคืออาจจะไม่จำเป็นต้องได้มาร่วมงานแบบนี้หรือว่าไม่จำเป็นต้องได้ไปติดตามการแข่งขันทุกสนามเหมือนที่ผ่านมานะครับอายุมากแล้วก็เรียกว่าอาจจะเลือกที่จะมาหรือว่าอาจจะให้คอยให้คำปรึกษาอะไรต่างๆอยู่ข้างหลังนะครับทำงานอยู่เบื้องหลังอะไรประมาณนั้นเนาะ คุณปาเวซิโอก็บอกนะครับว่า เอ่อเราอยากจะต่อสู้เพื่อตำแหน่งสูงสุดอีกครั้งหนึ่งให้ได้ ซึ่ง มันเป็นที่ที่เราเนี่ยควรจะอยู่ นะ แล้วก็ Yamaha เองก็เป็นผู้ผลิตรายใหญ่แต่ก็มีโรงงานอยู่ในญี่ปุ่นแต่เราก็ต้องการที่จะต่อสู้บนเวทีโลกนะครับที่ยิ่งใหญ่อย่าง MotoGP เนี่ยให้ได้เราเข้าใจแล้วว่า MotoGP มีการเปลี่ยนแปลงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยแล้วเราเองก็จำเป็นที่จะต้องมีนักแข่งเนี่ยแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเพิ่มขึ้น แล้วก็ Pramac ก็ถือว่าเป็นพันธมิตรที่ดีที่สุดที่เราจะคิดถึงได้ในตอนนี้เรากำลังทำงานร่วมกัน เอ่อเป็นทีมเพื่อที่จะให้กลับมาสู่จุดที่เราต้องการอยากจะให้เป็นไปงานของเราก็คือนำบุคลากรเข้ามารวมกันแล้วก็ให้แน่ใจว่าพวกเขาก็จะมี ทรัพยากรมีประสิทธิภาพนะครับที่จำเป็นที่จะต่อสู้แล้วก็เรียกว่าทำในโปรเจกต์นี้นะฮะนั่นก็คือส่วนของทางบอสใหญ่ของ Yamaha ทีนี้มาดูบอสใหญ่ของทาง Pramac นะครับ Pramac Racing คุณเปาโล คาเมนติก็บอกว่าผมมีความสุขมากเลยในปี สองพันยี่สิบสาม และปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมันก็เป็นปีที่น่าเหลือเชื่อสำหรับพวกเรา แล้วก็สำหรับเราแล้วความร่วมมือของทาง Yamaha เนี่ยถือว่าเป็นเป็นการ พัฒนาที่ยิ่งใหญ่เลยล่ะ เราเองก็รู้สึกว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ครั้งสำคัญในคราวนี้นะฮะใช่แล้วครับก็คือ อย่างที่เปาโลแกบอกไปนะฮะ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ Pramac นั้นอยู่กับดูคาติและก็ต่อสู้เพื่อตำแหน่งแชมป์โลกเลยนะฮะปี สองพันยี่สิบสาม พวกเขาเป็นแชมป์โลกประเภททีมนะฮะยิ่งใหญ่มากครับครั้งแรกในประวัติศาสตร์ MotoGP นะส่วนในปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่ นั้นพวกเขาเป็นแชมป์โลกประเภทนักแข่งโดยฮอร์เฮมาตินอันนี้ก็ประวัติศาสตร์ครั้งแรกเหมือนกันนะครับทุกคน อ่านะครับทีนี้มาลองดูนะครับส่วนของนักแข่งนะครับว่าอย่างไรกันบ้างนะครับรวบรัดตัดตอนมาฝากกันนะฮะ แน่นอนเลยนะครับว่าเสี่ยแฟบ Fabio Quartararo ยังคงเป็นนักแข่งตัวหลักตัวยืนของค่ายของทีมที่มีประสบการณ์สูงที่สุดนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นนักแข่งที่เคยประสบความสำเร็จมากที่สุดใน Yamaha ที่มีอยู่ในตอนนี้นะครับยังคงลงแข่งอยู่เนี่ย ควาตาโรก็บอกว่าผมรู้สึกว่าผมเนี่ยแก่ลงเรื่อยๆนะนะครับอายุ ยี่สิบห้า ปีเองนะแล้วก็แต่ผมยังรู้สึกว่าผมพร้อมแล้วล่ะ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยเราจะต้องก้าวไปข้างหน้าให้ได้เราจะมาดูกันว่า Yamaha เนี่ยจะสามารถทำงานได้ดีแค่ไหนในช่วงฤดูหนาวที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ <coughs> เมื่อพูดถึง ในส่วนของผลงานที่ยอดเยี่ยมโดยเฉพาะในช่วงกลางฤดูกาลที่ผ่านมาเห็นชัดเจนก็คือตั้งแต่ที่สเปนใน ในอารากอนเนี่ยนะครับจะเข้า คิว สอง ได้ง่ายขึ้นนะฮะ เสี่ยแฟบก็บอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นของปีนี้เราจะฤดูกาลก็ได้ค่อนข้างดีอยู่โดยเราอยู่เข้าสามารถเข้าไปในรอบ คิว สอง ได้นะครับในการแข่งขันครั้งล่าสุดนี้เสมอเลย แต่ในปีนี้เป้าหมายก็คืออยากจะอยู่ใน top เจ็ดให้ได้อย่างต่อเนื่อง แต่เราก็ต้องมาดูกันก่อนแล้วว่าเราจะเริ่มต้นปีนี้แล้วมันจะออกมายังไงจากนั้นเราก็จะต้องกำหนดเป้าหมายให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ แล้วสำหรับในส่วนของทาง Pramac Racing นะครับที่เข้ามาเป็นทีมรองให้กับ Yamaha ภายใน ช่วงสามปีมานี้ก็ถือว่าลำบากนะครับขับกันสองคนเนี่ยนะฮะแต่ปีนี้มันจะเปลี่ยนแปลงไปเสี่ยแฟบมองเรื่องนี้ยังไงกันบ้าง เขาก็บอกนะครับว่าการที่ ได้ทีม Pramac เข้ามาร่วมเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นสีสันที่มันแตกต่างนะครับลวดลายสีสันของรถเนี่ยแต่แน่นอนก็เป็นทีมโรงงานเดียวกันนะฮะมันก็ดีมากเลยแหละสำหรับการพัฒนารถของเราในอนาคต การทดสอบครั้งแรกที่ผ่านมามันก็น่าตื่นเต้นสำหรับเรามากเลยเพราะว่า Yamaha กำลังเริ่มต้นโปรเจกต์ใหญ่กับ Pramac อยู่ และก็การได้ทำงานร่วมกันในการทดสอบในคราวก่อนนู้นนะครับมันก็ทำให้ผมเนี่ยมีแรงจูงใจมากยิ่งขึ้นว่าอย่างนั้นนะครับทุกคน ช่วงฤดูหนาวที่ผ่านมาหยุดไป ร่วมๆเกือบเกือบสามเดือนเนี่ยนะครับเสี่ยแฟบเป็นยังไงกันบ้างสภาพร่างกายนะครับเขาก็บอกว่าผมเนี่ยฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเลยนะนะครับแล้วมันก็อยู่ในระดับที่โอเคเลยล่ะ ผมคิดว่าผมผมเนี่ยฟิตกว่าเดิมมากเลยล่ะแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะเริ่มต้นทดสอบในฤดูกาลนี้ <coughs> นะครับ เสี่ยแฟบจะมาลงสนามอีกทีนึงก็คือในวันที่ ห้า หก แล้วก็ เจ็ด นะครับก็คือเป็น Pre-season Test ที่ เซปังนั่นแหละนะฮะทุกคนก็มารอดูนะครับว่า Yamaha เนี่ยจะเป็นไปในอย่างไรกันบ้างนะครับทุกคน อาทีนี้นะครับมาดูอีกคนนึงเป็นไปในยังไงนะครับสำหรับอาเร็กรินส์นะฮะนักแข่งหมายเลข สี่สิบสอง ผู้ซึ่งเรียกว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาปีแรกกับ Yamaha เนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเขาเจอปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บเนี่ยโอ้เล่นงานกันทั้งฤดูกาลเอาเป็นว่าล้มเป็นเจ็บล้มเป็นเจ็บกันเลยทีเดียวนะฮะ ผมก็เลยแอบแซวๆขำๆว่านี่นักแข่งกระดูกยุงหรือเปล่าประมาณนั้นนะฮะก็มีผลหลายอย่างนะครับการล้มบ่อยๆการหายไปจากการแข่งขันบ่อยๆเนี่ยนะครับเรื่องของข้อมูลเรื่องของ อะไรกันด้วยนะฮะทุกคนรินก็กล่าวติดตลกนะครับว่า คือจุดแข็งของผมเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ที่เรื่องของการใช้ไม้เท้าไม้ค้ำยันนะ ก็คืออาจจะมีคนแซวเขาแหละฮะว่าภาพจำของรินส์นี่ก็คือเวลาเห็นปุ๊บมันจะเดินกระเพกกระเพกนะครับแล้วก็จะต้องใช้ไม้เท้าไม้ค้ำยันตลอดนะครับเขาก็บอกว่าในตอนนี้เนี่ยนะฮะมันมีเอ่อเรียกว่าแผ่นเหล็กอยู่ในร่างกายของผมนี่เยอะโดยเฉพาะส่วนของขาเนี่ยก็คือใช้ใช้ใช้เหล็กดามไว้นั่นแหละนะครับแล้วยังไม่ได้ถอดออก เขาประสบอุบัติเหตุร้ายแรงในในอิตาลีนะครับทุกคนจำได้เมื่อสองปีก่อนนะครับตอนที่ยังอยู่ แอล ซี อาร์ Honda เนี่ยนะ แล้วก็เรียกว่าต้องผ่าตัดต้องโอ้โหสองสามรอบก็ไม่จบไม่สิ้นนะครับตอนเซ็นสัญญากับ Yamaha ก็ยังคงแบบว่าใช้ไม้เท้าเนี่ยค้ำยันอยู่เลยนะฮะนั่นแหละครับก็บอกว่าก็คือตอนนี้ ถ้าหากว่าข้อเท้าเนี่ยมันก็รับแรงกดดันเยอะนะครับถ้าต้องยืนนานๆเนี่ยดังนั้นมันก็ต้องใช้ไม้เท้ายืนนะครับ ช่วยหน่อยในในตรงนี้แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเขาก็ ร่างกายก็ฟื้นตัวได้ดีขึ้นมากแล้วล่ะนะครับ สามารถที่จะปั่นจักรยานได้นะครับสามารถที่จะอยู่ในยิมในอะไรได้แต่ยังไม่สามารถที่จะวิ่งจ็อกกิ้งออกกำลังกายได้แต่นะครับเขาก็บอกว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่ผมชอบทำเยอะนะแบบนั้นปกตินะฮะคือเดี๋ยวผมขยายความตรงนี้ให้ฟังฮะ นักแข่งนะครับ MotoGP เนี่ยส่วนมากเขาจะเลือก cardio เนี่ยสองวิธีนะที่เห็นก็คือการปั่นจักรยานกับการวิ่งฮะ นักแข่งหลายคนก็ชอบวิ่งอย่างควาตาโร่เนี่ยครับเป็นเป็นเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบปั่นจักรยาน นานๆจะปั่นทีแล้วส่วนมากจะเป็นการวิ่งซะมากกว่า หลายๆคนนะครับจะจะถนัดการวิ่งอย่างมาร์คมาร์เกสอย่างนี้หรือ อย่างอเล็กซ์มาร์เกสก็ว่ากันไปแหละ แต่บางคนอาจจะไม่ค่อยได้วิ่งอย่างเอสปาโกโลก็ทั้งวิ่งทั้งปั่นแต่ส่วนมากจะปั่นปั่นจักรยานคือจะบอกว่ามันไม่ใช่มีอะไรที่มันดีกว่ากันนะทุกคนไม่ใช่บอกว่าให้วิ่งดีกว่าปั่นหรือว่าปั่นจักรยานดีกว่าวิ่งเอาเป็นว่าบางทีมันก็ถนัดใครถนัดมันหรือว่าความสะดวกแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ช่วงเวลาของแต่ละคนประมาณนั้นนะครับแต่รินส์ก็บอกว่าเขาไม่ค่อยชอบวิ่งอยู่แล้วนะครับปกติก็ชอบปั่นจักรยานนะทุกคน เอานะครับรินก็บอกนะครับว่า <coughs> ใน ตอนนี้นะเพื่อที่จะให้มันเข้าใกล้ผลลัพธ์ที่มันโอเคถูกต้องที่สุดเนี่ยตอนนี้ก็เลยจะต้องมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการที่จะทดสอบมอเตอร์ไซค์นะครับครั้งแล้วครั้งเล่านะฮะแล้วก็เริ่มต้นการทดสอบที่คาตาลุญญานะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็จะมีรถที่อัปเกรดเวอร์ชันออกมาเนี่ยหลังจาก ผ่านการทดสอบครั้งแรกกันไปแล้วก็มาดูนะครับว่าในการทดสอบครั้งที่สองที่เซปังเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับพูดถึงเพื่อนร่วมทีมคนใหม่นะฮะอ่าแน่นอนนะครับว่า Yamaha ก็จะมีทีมรองครั้งแรกกับมิเกลกับแจ็คเป็นยังไงกันบอกกันบ้างนะครับเขาก็บอกว่าก็เป็นการพูดคุยกันได้ดีมากเลยนะฮะก่อนทดสอบเนี่ยมีการเจอกันมีการเรียกว่านำรายละเอียดต่างๆนี่เข้ามาคุยกันนะครับกับทั้งแจ็คและก็กับทั้ง มิเกลด้วยนะครับซึ่งก็เป็นไปในทางบวกนะครับสิ่งสำคัญก็คือในตอนนี้เราเนี่ยได้ข้อมูลที่เพิ่มเติมเกี่ยวกับรถเนี่ยเพิ่มมาอีกสองคันนะฮะแล้วก็ต้องไม่ลืมด้วยนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์เรื่องของการทดสอบรถของทางโดวิโซโซกับทางทางออกุสโต เฟร์นันเดสเนี่ยกำลังลงสนามอยู่เนี่ยสิ่งเหล่านี้นะครับทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันก็ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกดีมากขึ้นเลยว่าอย่างนั้นนะครับทุกคน เอานะครับก็เสร็จสิ้นกันไปสำหรับทีม Factory นะครับทีนี้มาดูที่ทีมรองนะครับของ Pramac นะครับเป็นยังไงกับสองนักแข่งประสบการณ์สูงทั้งแจ็คมิลเลอร์นะครับที่ขับมาตั้งแต่ Honda นะครับตั้งแต่ดูคาติแล้วก็มาที่ เค ที เอ็ม สามค่ายเลยนะฮะแล้วก็ สุดท้ายก็มาลงเอยที่ Pramac ด้วยรถสูบเรียงซึ่งแจ็คไม่เคยมีประสบการณ์ในการขับสูบเรียงมาก่อนนะครับนักแข่งชาวออสซี่คนนี้ว่าอย่างไรกันบ้างนะครับ เขาก็บอกนะครับว่าการที่ผมอยู่ใน MotoGP มาร่วมๆสิบปีแล้วเนี่ยนะครับว่ามันถือเป็น ก้าวที่สำคัญเลยฮะในตอนนี้นะฮะเพราะว่ามันเป็นส่วนสำคัญ ที่สุดของชีวิตผมเลยนะครับเขาก็บอกกล่าวอย่างกระตือรือร้นผมรักที่จะเป็นนักแข่ง MotoGP นะครับตั้งแต่วันแรกจนมาถึงในตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็บอกว่านี่คือโปรเจกต์ใหม่ที่ร่วมงานกันกับ Yamaha และก็ Pramac แต่ผมก็รู้สึกว่าเหมือนผมได้กลับมาบ้านเดิมอีกครั้ง ก็คือขยายความให้ฟังนะแจ็คเนี่ยอยู่กับ Pramac มานานนะฮะตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบ ตอนนั้น จับมือกับจับจับคู่กับฟรานเชสโกบัญญาย่านะครับเป็น teammate แล้วก็ก่อนจะถูกผลักดันขึ้นทีมโรงงานพร้อมกันนะฮะ เขาก็บอกว่าสิ่งนี้แหละก็คือสิ่งที่ผมต้องการสำหรับอาชีพการงานของผมทีมงานที่ Pramac ก็ยินดีต้อนรับผมกลับมา แบบว่าด้วยความอบอุ่นเสมอว่าอย่างนั้นนะครับทุกคนแล้วก็ผมก็หวังว่านะครับจะมีช่วงเวลาที่ดีนะครับในการอยู่ที่นี่นะฮะ เอานะครับแจ็คมิลเลอร์ก็บอกในในความหลังครั้งเก่าตอนเป็นเด็กบอกว่าเนี่ยตอนเป็นเด็กเนี่ยผมเป็นแฟนตัวยงของ Yamaha เลยนะนะครับแล้วตอนนี้ผมก็ได้ขี่ เอ็ม วัน ด้วยตัวเองแล้วล่ะนะฮะ ก็ปากหวานกันเลยเกินเราจะทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็จะนำ Yamaha นะครับเข้าไปสู่จุดสูงสุดที่ควรจะอยู่นั่นก็คือเป้าหมายของแจ็คกันนะทุกคน นักแข่งหมายเลข สี่สิบสาม อย่างที่บอกไปนะครับไม่เคยขับสูบเรียงมาก่อนเลยนะฮะจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับประสบการณ์องค์ความรู้อาจจะเป็นสิ่งที่ Yamaha เนี่ยต้องการนะฮะและแน่นอนว่าทีมงานดูคาตินะครับหลายคนที่ตอนที่แจ็คอยู่ดูคาติได้เคยทำงานร่วมกันและก็ตอนนี้มาอยู่ Yamaha มันจะเป็น อะไรในเชิงบวกหรือเปล่าก็ต้องมาคอยดูกันต่อไปนะครับอีกคนหนึ่งนะฮะนักแข่งที่เรียกว่าก็มีความเก๋าเกมในระดับหนึ่งเหมือนกันละมิเกลโอลิเวล่านะครับขับมาสองค่ายแล้ว ขับ เค ที เอ็ม มานะครับแล้วก็ขับอาพิเลียมานะฮะนักแข่งชาวโปรตุเกสนะครับคนนี้ก็ถือว่านักแข่งกระดูกยุงคนหนึ่งเหมือนกันนะผมมักจะแซวอย่างนี้เพราะว่าล้มทีไรนะครับมี ส่วนได้ลุ้นทุกทีนะว่าจะเจ็บว่าจะเป็นอะไรยังไงกันหรือเปล่านะครับ โอลิเวล่าก็อยู่กับ Trackhouse มานะครับในตอนนี้นะฮะ มาดูนี่ว่าความคิดเห็นของเขาเป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่ได้ทดสอบรถไปครั้งแรกตั้งแต่ปลายพฤศจิกายนที่ผ่านมานู้นนะฮะ โอลิเวล่าก็บอกนะครับว่าในความคิดของผมนะ Yamaha เนี่ยนะครับก็คือสมควรที่จะได้รับผลลัพธ์ที่ดี เพราะว่าได้เห็นถึงความทุ่มเทนะครับทุกสิ่งอย่างนะครับที่ทีมงาน ทำนะฮะ Yamaha เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่พิเศษมากนะครับเขาเขาบอกครับเพราะว่าได้เห็นถึงความมุ่งมั่นนะครับของทุกๆคนในที่นี่นะครับที่อยากจะกลับไปสู่จุดสูงสุดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วก็อยากเห็นมอเตอร์ไซค์ที่สามารถที่จะแข่งขันกันได้เขาว่าอย่างนั้นนะครับทุกคนแล้วก็ทุกคนก็ทำงานกันด้วยความเชื่อมั่นอย่างเต็มที่อย่างไม่ลดละนะฮะ ในส่วนของเจ้าตัวก็บอกว่าสำหรับผมในฐานะนักแข่งนะนะครับแล้วก็ในฐานะ คนคนหนึ่งใน Yamaha เนี่ยเป้าหมายเดียวกันของพวกเราอยู่แล้วก็คือการขึ้นโพเดียมแล้วก็การที่จะสามารถชนะการแข่งขันได้นะครับนี่คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็นี่คือเหตุผลที่ทำไม Yamaha ถึงมอบ โอกาสนี้ให้กับเขานะครับทุกคน แล้วก็ในส่วนของทางการทดสอบการเทสรถที่ผ่านมาครั้งแรกนะครับโอลิเวล่าก็บอกว่าการทดสอบใน บาร์เซโลนาเนี่ยก็มีความสำคัญนะกับความรู้สึกแรกนะครับแล้วก็จะได้แก้ไขและก็ปรับปรุงให้เร็วที่สุดเพราะว่าก็ย้ายจากค่ายผู้ผลิตหนึ่งมานะฮะแล้วก็มันทำให้เขามองเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของทั้งจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยของทาง เอ็ม วัน ได้อย่างรวดเร็วเลยแล้วก็ ผู้คนนะครับทีมงานที่ Yamaha เนี่ยก็รู้สึกว่า ตั้งอกตั้งใจนะครับที่จะฟังความคิดเห็นของผมอย่างเต็มที่เลยนะครับยังไงก็ตามมันก็ถือว่าเป็นโอกาสที่สำคัญของพวกเราทั้งสองฝ่ายแหละที่จะได้เรียนรู้ทำความรู้จักกันมากขึ้นนะครับ เอานะครับนี่คือส่วนของทางโอลิเวล่านะครับอ่ะทุกคนได้เห็นนะฮะว่าลวดลายสีสันของของรถต่างๆเนี่ยนะฮะมันก็คงไม่มีผลที่จะมาทำให้รถมันช้าลงหรือว่าเอ่อเร็วขึ้นหรอกใช่ไหมครับเป็นแต่เพียงว่าเอ๊ะนะครับถูกถูกใจคนนั้นคนนี้สีเบอร์เป็นยังไงนะครับมองชัดเจนมองอะไรกันยังไงกันหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับแต่โดย เนื้อในจริงๆนะครับก็คือการอัปเดตการพัฒนาข้างในต่างหากที่มีส่วนสำคัญเทคโนโลยีอะไรต่างๆนะครับที่จะทำให้ Yamaha เนี่ยสามารถที่จะพลิกสถานการณ์พลิกวิกฤตกันได้หรือเปล่ากับผลงานที่เรียกว่ามันก็ไม่ถึงขั้นว่าเข้าสู่ยุคมืดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คือถ้าเป็นยุคมืดจริงๆเนี่ยผมผมเข้าใจว่าน่าจะใช้กับ Honda น่าจะโอเคกว่าแต่กับ Yamaha เนี่ยมันก็ยังพอได้ลุ้นเลขตัวเดียวอยู่บ้างในบางสนามอะไรทำนองนี้เรียกว่าต่ำกว่ามาตรฐานที่เคยเป็นไปมากกว่านะครับทุกคนอ่ะผมจะเล่าประเด็นนี้เป็นประเด็นสุดท้ายนะครับหลายๆคนสอบถามกันมาเยอะเหลือเกินที่ปุ้ยครับไม่ใช่ วี โฟร์ เหรอ ปีนี้ Yamaha เขาไม่เอา วี โฟร์ แข่งหรือถ้าใครที่ไปฟังนะครับคนนั้นคนนี้เขาเล่าส่วนมากเขาจะปั่น เท่าที่ผมเห็นมานะ ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามเขาจะปั่นเอายอดเอากระแสเขาว่า Yamaha จะเอา วี โฟร์ มาแข่งแล้วจะนู่นจะนี่อะไรต่างๆคือทำจั่วหัวมาให้มันหลงทางแฟนๆที่ไม่ได้ติดตามอะไรประจำไม่ได้เป็น เอฟ ซี ขาประจำก็จะเฮ้ยตกใจคนเข้าไปดูเยอะอะไรทำนองนั้นอย่างที่ผมบอกไปตลอดนะครับว่าแหมเขายังไม่ได้ลงสนามครั้งแรกเลยนะฮะแล้วครั้งแรกมันไม่จบหรอกผมว่าอย่างต่ำน่าจะลง สี่ห้า รอบหรืออาจจะเป็นสิบรอบนะครับกว่าที่จะเอามาใช้แข่งขันได้จริงๆผมเลยขอเดากึ่งนะครับกึ่งเดากึ่งวิเคราะห์นั่นแหละนะครับว่า ปีนี้เต็มที่ก็แค่อาจจะเอามาทดสอบ หรือว่าเอามาแข่งขันจริงๆเนี่ยในช่วงปลายปีอาจลงลงวิ่งทำนองนั้นแหละนะครับเหมือนสมัยก่อนน่ะเวลาที่จะต้องเอานักแข่งน้องใหม่มานะครับคือคืออาจจะเป็นการทดสอบรถครั้งแรกที่วาเลนเซียที่อะไรประมาณนั้นนะครับส่วนน่าจะแข่งขันอย่างเป็นทางการเนี่ยอย่างไวสุดก็น่าจะเป็นปีหน้านะคิดว่านะฮะ อย่างไวสุดปีนี้ก็คงจะไม่ได้อย่างเป็นทางการหรอกลุ้นก่อนนะครับว่าเขาจะทดสอบใน วันนี้มะรืนนี้หรือเปล่าพรุ่งนี้หรือเปล่าหรือจะเป็นทดสอบในวันที่ห้า หก เจ็ดไหมสำหรับเครื่องยนต์ วี โฟร์ เนี่ยนะครับแต่เราได้เห็นอังเดรีย โดวิโซโซเนี่ยประจำการที่เซปังแล้วเนี่ยก็ต้องรอดูความคืบหน้ากันต่อไปคือ shakedown test เขาอาจจะไม่มีข้อมูลอะไรเนี่ยหลุดมามากมายสักเท่าไหร่กันนักนะครับเพราะว่ามันเป็นการทดสอบแบบว่ากึ่งส่วนตัวแต่ถ้าเป็น pre-season ในวันที่ ห้า หก เจ็ด เนี่ยอันนี้ข้อมูลนี่น่าจะกว้างน่าจะเจาะลึกกันมากกว่านี้นะครับทุกคนอ้าเป็นยังไงครับบ้างกันบ้างครับทุกคนครับแฟนๆของ Yamaha ถูกถูกใจกันไหมไม่ถูกใจก็ต้องถูกใจแหละนะครับได้ลุ้นได้ลุ้นนะครับคือมารอดูกันก่อนว่า pre-season test อันนี้ก็คือเขาจะเอานักแข่งทั้งหมดเนี่ยลงไปแต่ถ้าเป็นในตอนนี้มันอาจจะไม่ได้ตัวเลขที่มันชัดเจนนักเพราะว่าเป็นนักแข่งทดสอบลงไปใช่ไหมแต่ถ้าเป็น pre-season test เนี่ยนักแข่งทุกคนจะได้ลงไปหมดตามจริง Yamaha ก็ได้สิทธิ์ลงไปนะครับนักแข่งทุกคนได้ลงไปผมไม่มั่นใจว่าวันนี้วันที่สองแล้วนะครับแล้วก็พรุ่งนี้วันที่สามวันสุดท้ายเนี่ยจะลงหรือเปล่า เพราะว่ามันก็อยู่ ก็ไม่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 ไกลนะฮะก็คือการเปิดตัวก็อยู่ที่กัวลาลัมเปอร์เองนะครับดังนั้นก็อาจจะนักแข่งทั้งคู่อาจจะดิ่งไปที่ไปที่เซปังก็เป็นได้แต่เมื่อวานนี้ก็ไปไม่ได้เพราะว่าติดภารกิจเรื่องของการเปิดตัวนะครับทุกคนอ่าอย่าลืมนะครับวันนี้บ่ายสามสี่สิบห้านาทีครับ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะ Honda ทีมโรงงานจะเปิดตัวนะครับก็ไปรับชมได้ทางช่อง Official หลัก YouTube ของทาง MotoGP กันนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วค่อยมาเจอกันในค่ำคืนนี้สวัสดีครับ